โหรฟองสนาน สกัดซ้ำคำทำนายด้านร้ายของเมืองปี 2563 โหรฟองสนาน จามรจันทร์ได้โพสต์ข้อความระบุไว้ว่า แม่หมอสมัครเล่น ตอนที่ 311 โดยโหรฟองสนาน ได้ สกัดซ้ำนะครับคำทำนายด้านร้ายของเมืองปีนะครับ 2563 ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์นะครับ กำเนิดอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.นะครับ ทักษาเดิมนะครับภูมิอาทิตย์นะครับ ทักษาจรอายุย่าง 239 ปี ระหว่าง 21 เมษายน 2563 ถึง 21 เมษายน 2564 ตกภูมิพุธนะครับ พระราหูเป็นสีจร พระอังคารเป็นกาลกินีจรนะครับ แม่หมอสมัครเล่นตอนนี้ขอพัก การทำนายดวงชะตาคนรายลัคนาราศีนะครับ อันจะเป็นผลเนื่องจาก พระเสาร์จร 7 นะครับ กำลังจะย้ายราศีไว้ก่อนชั่วคราว เพื่อรวบรวมคำทำนายด้านร้ายของเมืองรัตนโกสินทร์ที่ผู้เขียนเคยให้ไว้ตั้งแต่ปลายปี 2562 ไปจนถึงต้นปี 2563 นะครับ ในหลายสื่อและเผยแพร่เป็นการทั่วไปเพื่อระวังตัวเป็นการย้ำเตือนอีกครั้ง ทั้งนี้นะครับ เพราะแม้เหตุ ดีหลายอย่างปรากฏนะครับ ตั้งแต่ เมืองตั้งแต่ต้นปีนะครับ แต่เหตุร้ายกลับโดดเด่นขึ้นมานะครับ กระทบเมืองชนิดไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับ ชวนตะลึงตาค้าง อาการของมฤตยูจรทับลัคนาโลกและเมืองนะครับ ด้วยเรื่องใหญ่ๆที่ควรจะระวังต่อไปนี้ 1. ภัยจากต่างประเทศ ศัตรูใหญ่จะรบกันโดยไทยจะได้รับผลกระทบ โดยไม่รู้อิโหนอิเหน ก็ยังต้องระวังต่อไปเช่นกรณีที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สั่งฆ่านายพลอิหร่าน 2. ภัยจากต่างประเทศแบบไม่คาดฝันอาเพศ ไม่รู้ที่มาที่ไปเช่นโรคระบาด มฤตยูจรทับลัคนา ดวงโลกเมืองนะครับ เช่น ไวรัสโควิด -19 หรือไวรัสอู่ฮั่น ที่มาจากจีน ก็ต้องระวังต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน 2563 ไปต้นมานะครับ ไปที่ระบบสาธารณสุขของชาติต้องไม่ประมาทต้องเตรียมรับมือเต็มที่เพราะอยู่ในช่วงของการอาจจะเกิดช่องโหว่หรือว่างนะครับ พฤหัสบดีจรเดินทางอยู่ในราศีมังกร ได้มามาตรฐานนิดนะครับ ไร้พลังเปล่งศักยภาพไม่เต็มที่ 3 ตามพื้นชะตาเมืองนะครับนั้นภัยใหญ่ๆของชาติมักมาจากทางน้ำนะครับจากน้ำสงครามเก้าทัพ หาลงปีระกาญี่ปุ่นบุก สึนามิปี 2547 น้ำท่วมใหญ่ 2554 นะครับฉะนั้นการเฝ้าระวังทางน้ำเรื่องน้ำเช่นเข้มงวดกับเรือสำราญที่จะเทียบท่าจึงเหมาะสมแล้ว 4 นะครับ ตั้งแต่ประมาณวันเกิดดวงเมืองวันที่ 21 เมษายน 2563 เป็นต้นไปนะครับ สิ้นปีคนในเมืองควรระวังนะครับอาหารการกินโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร ทักษาจร เมืองตกภูมิ พุธ 4 นะครับถ้าเป็นคนมีโฉลก อยากกินเนื้อ กินนก จะร้อน อกนะครับเจ็บนาภี 5 แม้จะเกิด เหตุการณ์สังหารหมู่ที่โคราชไปเมื่อ 8-9 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมาแต่เกณฑ์โหรที่ให้ไว้นะครับก่อนหน้านี้น่าจะมีเรื่องไม่พึงอันประสงค์เกิดขึ้นได้อีกในระดับข่าวใหญ่มากตาม คำทำนายเดิมคือ เกณฑ์ฟืนไฟอุบัติเหตุ ใหญ่เกี่ยวกับอากาศหรือทางอากาศแก๊สการทะเลาะ เบาะแว้งในเมืองแบบทะเลาะ กันบนท้องถนน ไม่มีใครยอมใครที่โคราชเรื่องทวงหนี้ จะแรงและถี่มาก เริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคม 2563 ถึงสิ้นปีเลยนะครับ
หนูน้อยพยากรณ์วันสิ้นโควิด มนุษย์คงได้รับบทเรียนในครั้งนี้ จากสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลก ทำให้ประชาชนต่างวิตกกังวล และยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเชื้อไวรัสโควิด จะคลี่คลายตอนไหนและจะจบเมื่อไหร่ ล่าสุดทางผู้ใช้ Facebook ชื่อวิชาสุรพัฒน์ได้เผยแพร่เรื่องราวของหนูน้อยพยากรณ์จากประเทศอินเดียที่ทำนายสถานการณ์โควิด -19 ตามดวงดาวว่า เด็กอินเดียที่ทำนายดวงดาวได้แม่นยำเรื่องไวรัส จะแย่ที่สุด ในวันที่ 31 มีนาคมและ 1 เมษายน และจะคลี่คลายและหายไปในเดือนพฤษภาคม วันนี้และพรุ่งนี้ ระวังอย่าออกไปไหนรุนแรงที่สุด เพราะดาวต่างๆมารวมตัวกัน การระบาดของไวรัส จะปิดฉากวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ ตามคำทำนายของเด็กน้อยชาวอินเดียที่ได้ทำนายระยะเวลาของ การเกิดโรคระบาดไว้ถูกต้องเมื่อ 8 เดือนที่แล้ว อบิกยา อานานต์ชาวอินเดียอายุ 14 ปี ได้กล่าวว่าชาวโลกจะต้องประสบกับช่วงเวลาที่แสนสาหัส ซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2019 ในช่วง 6 เดือนนี้ ชาวโลกจะเจอกับการแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัส โรคระบาดที่จะสร้างความตึงเครียดให้กับคนทั้งโลก และในวันที่ 31 มีนาคมจะเป็นเวลาที่เป็นจุดสูงสุดของการระบาด และการระบาดนี้จะคลี่คลายลงในวันที่ 29 พฤษภาคม และชาวโลกจะสามารถจัดการรับมือกับโรคนี้ได้ อานานต์เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเรื่องการพยากรณ์ตั้งแต่เด็ก เคยทำนายเรื่องราวต่างๆได้อย่างแม่นยำหลายครั้ง เช่น ราคาทองคำและเงินของอินเดีย เขากล่าวว่าโคโรนาไวรัสเป็นสงครามของชาวโลก สงครามระหว่างไวรัสกับมนุษยชาติ และเหตุผลที่อนันต์เชื่อว่าวันที่ 31 มีนาคมจะเป็นวันที่เลวร้ายที่สุด เพราะเป็นเรื่องราวของดวงดาว ดาวอังคารจะโคจรมาพบกับดาวเสาร์และดาวพฤหัสโคจรพบกับดวงจันทร์ และดาวราหู ซึ่งดาวราหูเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ทางทิศเหนือ ของดวงจันทร์ ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆในทางโหราศาสตร์ เชื่อว่าดาว อังคาร ดาวเสาร์และดาวพฤหัสเป็นดาวที่ทรงพลังที่สุด เพราะดาวทั้ง3ดวงเป็นวงแหวนรอบนอกของระบบสุริยะ เมื่อดาว3ดวงโคจรมาพบกันพลังของดาวทั้ง3ที่มีผลต่อโลกจึงมีกำลังมหาศาล และเมื่อดาวราหูโคจรมาพบกับดวงจันทร์ก็มีพลังมากเช่นกัน ดวงจันทร์ถือเป็นดาวเคราะห์ที่ กระจายของเหลว ส่วน ดาวราหูถือเป็นดาวเคราะห์แห่งการติดต่อสื่อสาร ในส่วนของการกระจายของเหลวอนันต์กล่าวว่า ในช่วงนี้จะมีอาการไอหรือจามตลอดเวลาทำให้การแพร่ระบาดของตัวเชื้อโรคนะครับ จึงเป็นเรื่องสำคัญของการรักษาระยะห่างหรือ Social Distancing ในช่วงนี้ ในช่วงระหว่างวันที่ 31 มีนาคมถึง 1 เมษายน ในวันที่ 29 พฤษภาคม นักพยากรณ์ท่านนี้มีความเชื่อว่าแกนกลางจะแตกทำให้ชาวโลกนะครับสามารถจัดการกันกับรับมือเรื่องนี้ได้ เด็กแขกอินเดียมหัศจรรย์ อภิญญา อนันต์อายุ 14 ปี ได้ทำนายว่า โลกจะเจอมหันตภัย โรคระบาดตั้งแต่เดือนพฤศจิกา 2019 จนถึงจุดไคลแม็กซ์สูงสุดในวันที่ 31 มีนาคม 2020 และจะลดลงจนสามารถควบคุมได้ในวันที่ 29 พฤษภาคม 2020 ส่วนเศรษฐกิจโลกนั้นจะถอยหลังอย่างรุนแรงไปกว่าจะฟื้นในเดือนพฤศจิกายน 2021 ก็ฟังหูไว้หูนะครับ